สวัสดีครับ ผมโค้ชธง ธงชัย สุขโกกี หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ThaileagueFocus EP นี้ครับ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องระบบวิธีการเล่น มีถึง 6 ทีมจาก 16 ทีมในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ เลือกที่จะใช้เล่นในระบบหลัง 3 ซึ่งได้รับความนิยมมากพอสมควร EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาทำความเข้าใจกันครับ
เล่นกับชัยวัฒน์ครับ แล้วคืนมาจะให้บิว <laughs> โดนตัดไปได้ครับ
ครับเฟลิเป้ดาซิลวา เปลี่ยนทางซ้ายก็ไม่แม่นอีกแล้วครับ
เปิดมาสวยครับสุมัญญา สุมัญญาที่ไม่เดียวโก้เจอสกัดได้ครับ
เมื่อพูดถึงระบบหลัง 3 ฤดูกาลนี้ครับ ทีม BG ปทุมธานีครับคว้าแชมป์ด้วยการเล่นระบบหลัง 3 ฤดูกาลที่แล้วทีมอย่างเชียงรายยูไนเต็ดครับก็คว้าแชมป์ด้วยระบบหลัง 3 รวมถึงทีมที่ได้แชมป์มามากมายก่อนหน้านี้อย่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เล่นระบบหลัง 3 EP นี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกในระบบหลัง 3 ว่า เหตุผลใดทำไมทีมที่ได้แชมป์ในฟุตบอลไทยลีกถึงเล่นหลัง 3 ว่าแล้วเรามาเจาะลึกลงในรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ เมื่อพูดถึงระบบหลัง 3 นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ทั้งหมดว่า ระบบหลัง 3 ขณะที่เป็นเกมรุกเนี่ย มีระบบอะไรบ้าง ผมจะยกมา 3 ระบบ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายขึ้น เริ่มต้นในระบบ 352 เป็นระบบหลัง 3 ที่นำมาใช้ในวงการฟุตบอลเป็นระบบแรกๆ ตามมาด้วยระบบ 343 แล้วก็อีกหนึ่งระบบหลัง 3 ที่ได้รับความนิยมกันมากในขณะนี้ ก็คือระบบ 3-4-2-1 หรือหลายคนอาจจะเรียกว่า 3-6-1 ก็ได้ เริ่มต้นด้วยระบบ 352 ที่ทีม BG ปทุมธานีใช้ในฤดูกาลนี้ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบก่อนว่า ระบบ 352 โดยทั่วไปครับการป้องกันในแดนบน จะเป็นระบบ 352 ในขณะที่ลงมาทำการป้องกันในแดนกลางหรือแดนที่ 2 ก็จะเป็นระบบ 532 บางครั้งนะครับถ้าเข้ามาสู่แดนที่ 1 หรือแดนของตัวเองจะมีการปรับเป็นระบบ 541 แล้วแต่แท็กติกกลยุทธ์ที่หัวหน้าผู้สอนจะจัดลงไป เรามาดูคุณสมบัติของนักเตะที่จะเหมาะกับระบบนี้นะครับ เราไล่ตั้งแต่หลัง 3 ขณะที่เป็นเกมรุกเซนเตอร์แบ็ก3ตัวต้องเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกัน หรือการอ่านเกมรวมถึงการเปิดเกมรุก ถ้าจะให้ทีมนั้นสมดุลที่สุดต้องมีเซนเตอร์แบ็กที่เล่นถนัดทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา เรามาดูในตำแหน่งของกองกลาง 5 คนในตำแหน่งกองกลาง ผมขออนุญาตพูดตำแหน่งของวิงแบ็กซ้ายและวิงแบ็กขวา เป็นตำแหน่งที่ต้องมีความสามารถเฉพาะบุคคล ในเรื่องของความเร็วครับ ในเรื่องของระบบหายใจ และที่สำคัญในเรื่องของการ crossing อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของระบบที่เล่นวิงซ้ายและวิงขวา มาดูตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลาง 3 ตัวนะครับ แน่นอนนะครับ มิดฟิลด์ตรงกลาง 3 ตัวต้องเป็นมิดฟิลด์ที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นรับ 2 ตัวหรือรับ 1 ตัวหรือรุก 2 ตัวก็แล้วแต่ ทุกคนต้องเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ เพราะว่าปริมาณผู้เล่นตรงกลาง 3 คน โดยที่ไม่มีปีกเหมือนกับระบบหลัง 4 จะทำให้ปริมาณผู้เล่นตรงกลางดูเหมือนจะเป็นรองคู่ต่อสู้ มาดูตำแหน่งคู่หน้าครับ คู่หน้า 2 คน ถ้าทีมไหนไม่มีกองหน้าที่มีคุณภาพดีมากกว่า 3 คน ทีมนั้นจะเล่นระบบ 3-5-2 ไม่ได้ สามารถเลี้ยงเองกินเองชงเองได้ เพราะว่าปริมาณผู้เล่นตรงกลาง รวมถึงผู้เล่นที่ support ด้านข้างมีไม่มากพอ เนื่องจากว่าต้องใช้ 1 ผู้เล่นลงไปเป็นหลัง 3 ดังนั้นครับสรุประบบ 3-5-2 ต้องมีนักเตะที่มีคุณภาพครบทุกตำแหน่ง เพราะว่าเป็นระบบที่มีพื้นที่ให้คู่ต่อสู้เอาชนะได้มากกว่าระบบอื่น ส่วนการยืนหลัง 3 ไม่ว่าจะเป็นระบบ 3-4-2-1 3-5-2 หรือว่า 3-4-3 ระบบนี้จะได้เปรียบระบบไหน อันนี้เราต้องดูในเรื่องของความเข้มของแท็กติกกลยุทธ์ ทุกระบบมีความสำคัญ มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันไป ที่สำคัญก็คือคุณภาพของนักเตะ ไม่ว่าทีมไหนก็ตามที่จะเล่นระบบหลัง 4 หลัง 3 หรือระบบอะไรก็ตาม ถ้าคุณภาพของนักเตะของทั้งสองทีมแตกต่างกัน ระบบก็แทบจะไม่มีความหมายในเรื่องของการกำหนดผลแพ้ชนะ แต่ถ้าคุณภาพของนักเตะใกล้เคียงกัน ระบบก็จะมีผลเข้ามามีส่วนในการตัดสินผลแพ้ชนะ สิ่งที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จ คือทีมนั้นต้องเลือกนักเตะให้เหมาะกับระบบ วิธีการเล่น คุณสมบัตินักเตะที่ใส่ลงไปในระบบที่ผมพูดข้างต้น ต้องเหมาะสมและลงตัว ถ้าความเข้มหรือความเขี้ยว ความชำนาญของโค้ชในระบบนั้นๆ ใครทำได้ดีกว่า คนนั้นก็จะประสบความสำเร็จ กับคำถามที่หลายคนสงสัยแล้วก็คิดอยู่ในใจว่า ในเมื่อระบบหลัง 3 อย่าง BG ปทุมธานี อย่างเชียงราย อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์กันมาหมดแล้ว ทีมชาติไทยเรา จะปรับมาเป็นหลัง 3 บ้าง โดยเฉพาะกับเกมที่เจอกับ UAE จะได้ไหม ตามที่ผมพูดมาข้างต้น เราต้องดูก่อนว่า เรามี ผู้เล่นที่มีคุณสมบัติเหมาะกับระบบและวิธีการเล่นหลัง 3 ไม่ว่าจะเป็น 3-5-2 หรือเปล่า 3-4-3 หรือเปล่า รวมถึง 3-4-2-1 หรือเปล่า เราไล่ตั้งแต่แนวรับเลยนะครับ เราต้องมีเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพอย่างน้อย 5 คน กับปัญหาที่ในฟุตบอลไทยลีกบ้านเราที่ ใช้ผู้เล่นต่างชาติเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทำให้ ในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กของบ้านเราที่จะมาเป็นตัวแทนทีมชาติไทย ดูเหมือนจะเป็นตำแหน่งที่ หายากมากๆ และก็เป็นตำแหน่งที่มีปัญหาสลับสับเปลี่ยนเวียนไปมาตลอดเวลา ดังนั้น เมื่อพูดถึงปัจจัยข้อนี้ข้อแรก ในส่วนตัวผม เราก็ต้องคิดกันหนักพอสมควรนะครับ ถ้าทีมชาติไทยจะหันมาเล่นในระบบหลัง3อ่ะเรามาว่ากันต่อ วิงแบ็กซ้ายขวา ผมว่าไม่มีปัญหา นักเตะเรามีเพียงพอ ตรงกลาง เราก็น่าจะมีนักเตะเพียงพอ ทีนี้แหละครับตำแหน่งกองหน้า ถ้าเราจะยึดในระบบของ BG 352 ไปเล่นกับ UAE เราต้องมีกองหน้าที่มีคุณภาพ สูงอย่างน้อย 3 คน 2 คนไว้สำหรับลงเล่นในเกมปกติ อีก1คนเอาไว้สำหรับในการเปลี่ยนตัว เมื่อเรามองในฟุตบอลไทยลีกจะสังเกตว่าผู้เล่นแนวรุกที่เป็นกองหน้า 90% เป็นผู้เล่นต่างชาติทำให้นักเตะไทยที่เป็นกองหน้าอาชีพจริงๆเกิดขึ้นมาน้อย เมื่อพูดแบบนี้แล้ว ในมุมมองของผม รวมถึงเพื่อนๆที่ฟังอยู่ ก็น่าจะพอนึกภาพออกนะครับว่า กับคำถามที่มีคนถามมาว่าแล้วทีมชาติไทยจะเล่นหลัง3เพื่อไปสู้กับ UAE จะได้ไหมจะเหมาะไหม ในมุมมองผมส่วนตัวผมว่าณชั่วโมงนี้เวลานี้ยังไม่เหมาะสม แต่ถ้าจะปรับไปเล่น หลัง3จริงๆ เพราะเราต้องการเกมรับในขณะที่เป็นเกมรับบางครั้งเราต้องเล่น 5-4-1 ถ้าจะเลือกเล่นในระบบหลัง3จริงๆและผมมีความคิดเห็นว่า มีอยู่หนึ่งระบบเท่านั้นครับที่ทีมชาติไทยจะสามารถเอาไปใช้ได้ในระบบหลัง3ก็คือ 3-4-2-1 หรือ 3-6-1 ครับสำหรับไทยลีกโฟกัส EP นี้ ที่เราพูดกันเรื่องระบบหลัง3ว่ามีคุณสมบัติแบบไหนอย่างไรเพื่อนๆก็น่าจะ พอเข้าใจรวมถึงข้อมูลที่ผมพูดทั้งหมดเป็นข้อมูลมาจากความคิดส่วนตัวของผม ผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องอย่างไรผมต้องขออภัย และหวังว่าเมื่อเพื่อนๆชม EP นี้จบแล้ว เพื่อนๆจะสามารถนำข้อมูลนี้นำไปประกอบการพิจารณาการดูฟุตบอลให้สนุกขึ้น รวมถึงนำไปศึกษาต่อยอดเพิ่มเติมได้ สำหรับไทยลีกโฟกัส EP นี้ หวังว่าจะทำให้เพื่อนสนุกและมีความสุขกับการดูฟุตบอลไทยนะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ